สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้รีบมากเลย มาหาเจ้ากาฟิว
กาฟิวไม่สบาย
โอ้ยกระเป๋ากระตุกกระเป๋าโอ้ไงงง วันนี้จะพามาดูเจ้ากาฟิวค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะพี่น้อง อยู่ดีๆติดๆดับๆ มาดูการแก้ปัญหาของ ลูกน้องนะคะนี่ กระจกเสีย กระจกหายไปแล้วหนึ่งอัน ไปซอยยังวูปลาครับอ่ะ
มันมีที่จังของหล่อไปเบิ่งกันดู
มิชลินก็ <laughs> ยังอยู่ มิชลินยังอยู่
อันนี้มันมีน้ำมัน
แม่
เตรียมไว้น้ำ
ขี้ดิน
เป็นน้ำล่ะเป็นมาเป็น แยกเราน้ำมันขึ้นมาแล้ว น้ำออกมาแล้ว
เป็นยังบัดนี้
มันวูบเป็นแบบอาการเก่าที่เฮาขึ้นรถเทรลเลอร์ตอนนั้น
น้ำมันเบิดนะ เป็นน้ำมันเบิดแล้วติดติดดับดับ
ดับมันเป็นน้ำเครื่องมันบ่มีไฟฟ้าหยงเกี่ยวดอก
สายคันเร่งมันออกมันย่านเลยนะ ผู้ใดคือให้ น้ำยังนี่ คือหลายแท้ น้ำนี่ยัง
โอ้ยงอแงซะแล้วครับ
มันก็บ่เบิดไหม
บอกมันหน่อยมันนี่ขี้ฝุ่นแล้ว แต่น้ำมันหน่อยเป็นทีละบางอย่าง ไอ้มันเติมเปิดไส้ไป
บ่
นี่ยุ่นน่ะมองแยกกันละ เฮ้ยบางหันไรล้มมองเด้หัวเด้
หัวนี่
ไล่หัวทั้งเทิงตัว
หัวนี่อะไร
ขึ้นไป
ขึ้นเราได้
แล้วมันก็บ่
ไปสตาร์ทดู
มันฮ้อนเด้นี่นะ
เออเร่งเลย
เครื่องฮ้อนนะ
เอามึงคือลง VIP เถอะ
มันกองดินได้ซื้อดอกคือว่าหินแฮเนี่ยสิกล้าโดดลงอยู่ตัว
แยกดิแยก
คิ้วแท้
มันมีอากาศอยู่เลย
คิ้วน้ำมัน
ไม่ต้องแยกที่หรอกค่อยๆแยก เออสตาร์ท ดึงสายกันเร่งดึงสายกันเร่ง เร่ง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  มันก็ได้แล้ว ไอ้มามันก็ได้แล้ว ไอ้มามันก็ได้ ไอ้ยัง ยัง
ยากพอ
เอาเดี๋ยวเอาน้ำมันเลย
มันยานบ่ตะโก
พอแล้วมึงอย่างนี้ครับเนี่ย แยก
ดับดับดับ
มันมีอากาศมีอากาศแยกไว้ดึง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 
คันเร่ง
นี่แหละเป็นที่แหละ ยังมือเลย ติดเรากัน
มันมีอากาศมีอากาศ
ตากว่าท่านได้
บ่แม่นคันเร่งมันยานติ
บอมันมีอากาศ
เร่งไว้ก็คือเขา
มันเป็นลักษณะคือยังมือที่เขาเอาขึ้นเทเลอร์บนนั้น
ไม่ใจลักษณะ
เออ
มันเป็นลักษณะ
มันเป็นลักษณะนี่แหละ
ตกใจว่า
เขาบอกสิเขาแยกตัวราง
ตัวราง
ตัวรางแยกว่าได้
บ่ขึ้นเลย
บ่ขึ้น
มันแบ่ง
พี่จัง
บ่รู้
มันห่างสิ
บ่ฟิวบ่
สิแม่นมันเหลียวแหละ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 เลย
แสดงว่ามันห่าง เอาสตาร์ทไหมนะมันตึงแล้วนะ มันเป็นลักษณะมีอากาศลักษณะที่ว่า
มันเป็นลักษณะ
เออ
เธอผู้รับชมคือหลายแท้
เอาสิเอาหมุนกุญแจนี่ออกกันจะเป็นหมุนกุญแจตัวนี้ออก
เธอ
เดี๋ยวยอม
พุ่นนะ FC ท่านั่งเบิ่งบักหลาย
เออ คนไหนอากาศ โอ้ยอากาศเตะเอ้ย
ว่ามันก็เป็นจังซี่แหละเพราะอะไรออกหมดแล้วมันก็เป็นคือเก่า
ยังสี่แหละยังมือไล่ออกเหมือนเราแยกเราติดขึ้นก็คือเขา
มันเป็นน้ำมันบ่เขาใส่หน่อยมันตัน
มันบ่อยู่
ยังว่ามันมาเสีย
เบิ่งน้ำใส่หน่อยมันตันมาเปิดใส่หน่อยจอง น้ำมันมันขึ้นบ่เต็มกล่องคือยังรถหกล้อบักจองล่ะ
เบอร์ไหนวะ
สงสัยอยู่
ฮะ
เบอร์ไหน
เบอร์17
มันเป็นลักษณะที่ว่า
เบอร์มึงเดี๋ยวลังคือมือมานำบ่เนี่ย
เดี๋ยว
นี่ดิ
เอามา
มาทางวิ่ง
เบอร์ 17
ว่าเดี๋ยวเว้น
เบอร์ 17
บ่ทันได้แล่นดินตั้งแต่พุ่นติ
ตักกินมาก็บ่เตรียมรถซ้ำ
ได้สอง เที่ยวเที่ยวแรกบ่ยอมมาเตรียมเที่ยวว่าเตรียมอยู่
บ่ไอ้บ่ได้คิดยากดอกเปิดอันนี้เงือกออกคันน็อตนี่เปิดเงือกบ่ได้ ไอ้บ่ได้คิดยากดอกครับมันเป็นจังซี่
ไม่มาพากันสตาร์ทไว้กลับมาก็ดับคือเรา
นั่นเป็นปัญหาที่มันเคยเป็นอยู่บ่ใช่ปัญหาดอก
เป็นลักษณะที่ว่า
มันเป็นไส้น้อยตันแบบรถบักยองนั่นล่ะบัดนี้เพราะแต่ว่าเครื่องมันทำงานเร่งยืดบ่น้ำมันหมดจากกองตัวนี้
พอเรา เพราะว่ามันถามเว้ากันกับพวกยองมันมีไฟหน่อยป่ะพวกยองมันสิมีอยู่ติ
มีเบิดทุกรุ่นครับเป็นเครื่องไดเรก
มันต้องลักษณะต้องถามคน
มีเบิด
เอายอง
เก็ตที่เลย
นี่
มาหัวสร้างโจ้ไป
สายตัวที่มันเข้า สายตัวทึ่ง
คือบ่เอิ้นช่างโยนมานำแหน่
มึงเบิ่งสายน้ำมันที่มันมาจากถังอ่ะสายได้เข้าปั๊มกับสายนั่นล่ะมาทางพี่กันเลย
ฝุ่นลิขสิทธิ์อยู่เทิงฝุ่น
ไว้เหมือนให้บ่อยู่ก็บ่มีเพลงบ่ได้ดอกเพิ่น
แต่บ่มีเพลง
<laughs> บัดบ่มาถ่ายก็
ไปแล้วโดนแล้ว
นั่นล่ะเบิ่งดีๆระวังมือมันห่อนนั่นล่ะแต่ว่ามันอยู่คนละทางน่ะ
บ่เปิด
นี่ดิ
เออมึงเบิ่งสายได้ที่มันขึ้นมาจากข้างล่างอ่ะ
ยังไฟให้มันแหน่ตัว
นี่ไหม
เออมันมาเข้าปั๊มอ่ะ
นี่ดิ
เออนั่นล่ะนั่นล่ะ
เป็นลักษณะ
มันเป็นแบบว่าจังซี่ สมมติว่าน้ำมันปั๊มขึ้นเฮาแยกเต็มกองกันบ่บัดนี้พอแต่มันใส่น้ำมันในกองหมด
บ่ได้ครับ
น้ำมันที่มันเข้าเออมันขึ้นมาจากสายนี่มันเข้ามาบ่ทัน
มันก็บ่ขึ้นมา ก็ว่า ทำไม
เพราะว่ามันตันมันป้อนน้ำมันมาบ่ทัน
ลงทางนั้นนะ มันสิขาจังเลยโดดดูหลาย
อังจา
เดี๋ยวผมเด้อ
อะนิจังวัตสังขารา
มาจาก ถังมันขึ้นหนีบ่แม่นติ มันจะค่อยจ่ายลงปั๊ม มาจากเดี๋ยวเพิ่ง มันขึ้นถัง ลองไหลมาเบิ่งดูเตะขึ้นมาจากถังมันมาเข้ากองก่อนว่าแม่นติ มันจะค่อยเข้าปั๊ม มึงก็ดู
ไอ้ก้นถังมันตันมั้งวะ
ฮะ
ก้นถังน้ำมัน
มันมีแต่ขี้ฝุ่นอยู่ในถังนี่ไอ้ว่าสิพาตัวล่างอยู่ มึงก็ดูเตะที่มันขึ้นมาสายต่ำๆที่มันขึ้นมาจากข้างล่างมันมาเข้ากองนี่ก่อนหรือว่ามันเข้าปั๊ม
สองสายนี่ของปั๊มเนี่ย
เข้าใช่
สายนี้
บ่ที่มันมาจากถังไหม
สายนี้ก็ออกมาจากตัวแยกนั่น
เออมันมาจากถังอ่ะมันหลอดมาจากรางมันไปเข้าใส่ มันหลอดมาจากรางเลยอ่ะ ที่มันมาจากถังน้ำมันอ่ะ มันมาเข้าใส่
เครื่องคือร้อน
สายน้อยๆนี่ยก
ไอ้ป้องเขาจ้องไว้ป้องย้อนบ่
เออ เอ๊ะ
เหลือกองเดียวเตรียมเลย
ข้างคุณ
เอ๊ะ
มันหมดตัววออยู่
ย้อนบ้านน้องควร
เออ ทุเทศเตรียมมาดิ
เดี๋ยว กองรถเข้าไป
ขันกลางว่าบัดนี้
เอาใหญ่ๆใส่ไปน้ำกลางๆไปน้ำเอาจะสะใส่ในเดินเทียบบางไหนบ่เสมอ เห็นบ่เตะ
ไอ้เตี้ย
บ่มีมีแต่อยู่
เอาสิเตะตัว
ออกจากตัวแยก
เดี๋ยวผมนะ
ไอ้เตี้ย
นี่เดี๋ยวไอ้สายมาจากทางแม่นบ่เนี่ย
เออ
น้อยๆเนี่ย
นั่นละนั่นละนั่นละมันเข้าทางล่างกันวะหมุนตัวล่างกันออกนั่นละใส่มันอยู่หันละ
แม่น เออแม่นอยู่ยอง
ใส่มันอยู่หันละ
มันเป็นลักษณะที่ว่า
ใส่มันอยู่หันละ
ลักษณะ
นั่นละใส่หน่อยมันมาเข้าตัวแยกตัวแรกก็คืออยู่ถัง มันได้เป็นลักษณะที่ว่าแบบนั้นล่ะ
สางยอง
มันเคยเป็นอยู่ ที่เทียแรกที่มันเป็นเลยนี่ที่ไอปวดหัวเลยนี่เป็นอยู่ปอมน้ำมัน ตอนไปเห็นงานอยู่ปอมน้ำมัน เล่งไปก็เหมือนแห้งเล่งไปก็เหมือนแห้ง
เนี่ยเป็นที่ละยกกับพวกขึ้นใต้ดินแล้วจะวิ่งกันโลด
ก็มึงมาเห็นตีมือที่เขาขึ้นเทเลอร์คำๆมือนั่น
ไม่ได้ยอง
ก็เพราะแต่แยกน้ำมันได้มันก็เศร้านี่ มันมีอากาศน้ำมันเขาบ่ทัน
ได้บ่
รถคันนี้มันจะมีอาการอย่างนี้
มันบ่มีหม้องขันเลย
เวลาน้ำมัน มันเหลือน้อยในถังนี่มันจะเป็นเลย เพราะว่ามันมีขี้ตะกอนมีน้ำมีอะไรอยู่ก้นถัง
มันบ่มีอันตัวมีเบอร์ใหญ่กว่านี้
มันเด้ขังไตได้บ่วะเด้ขังไตบ่
ยองมึ
มันเบอร์ใหญ่กว่านี้เลยยองิ
งเป ดไอ้ถังตัวนั้นออกมันมีขี้ตะลืนบ่
เบอร์ 21 พุ่นนี่
ทางล่างบ่น้ำบ่น้ำ
มีแต่น้ำเลยเหรอ
เบอร์ 21พุ่นนี่
มีขี้ตะลืนบ่
บ่
โอ้สูบบ่ได้แก่ติ
บ่
เปิดน้ำออกสิ
เปิดแต่น้ำออก
เนี่ย
น้ำเต็มเลย
เปิดเลย
มันใหญ่กว่านี้
มันเป็นจังซี่มันเป็นหนาหนาวบัดนี้ถังน้ำมันห้องมันเป็นไอน้ำมันจะเป็นทุกปีแหละ
มันจอดไปโดน
เออมันจอดไปดูมันเลยเป็นไอน้ำก้นถังนี่ไม่ได้ขี้ตะลืนดำๆเลยดินี่
บ่ได้น้ำมันในถังบ่มี
เป็นเหมือกเลย ยกถังน้ำมันออก เดี๋ยวให้เห็นงานสำเร็จก่อนกาฟิวอดเอาลูกพ่อ
มันเด้เขาทั้งเตะเลยบ่
มันค้ำคูณแค่ไหนดูมันทำงานจนแบบตักดินหลายร้อยเที่ยวนี่มันยังเครื่องมันยังดูใหม่แลดูใหม่เลย
บ่
ที่จริงแล้วคันมันใส่ด้ามบล็อกอ่ะคันใส่ด้ามบล็อกขันมาจากข้างล่างได้สบายเลย
ตาแบบนี้สเต็ปเลย
บ่ได้เอามาเลย
บักยองมึงลงไปข้างล่างไงยอง เดมือขึ้นมาเอา
ความชนะที่ว่าพ่อความ
เออมึงเดมือขึ้นมาไอ้สิยังไฟเห็น
คือ
เห็นปะ
ตัวใหญ่กว่านี้เหรอ
ฮ้อนแต่ทอเสีย
เอามา ไอ้เจ๊ไปเห็นแล้ว
เออเห็นแล้วให้มันเห็นแล้วนะ
ใส่ล่ะ
เอามา เป็น
ใส่มันยัง
คันมี
ลักษณะ
ไม่ได้ใส่
บอกมันคันมันมีบอกเจ๋วเลยวะ
ขอยอยู่พี่โยนลงมาโลด
ติดตาไปเลย
ติดหัว
ไม่เอ๊ะ
ตาดูไปเลย
มาหาเห็ดตัว บ่ได้การนี่
หรือว่าตีปิดตัวนี้บ่เนี่ย มันก็เป็นไปได้สองอย่าง
เนียนนี่เลย
ตัวนี้ติ
เออนั่นแหละตัวนั้นแหละสายมันเข้าตัวนั้น
มันถือเบอร์บ่
เดี๋ยวเฝ้า
เดี๋ยว ดักกินไส้หน่อยกันดักกินไส้กัน เครื่องไดเล็กบ่มีหยังดอกคันเป็นรูปจังซี่ก็มีตั้งแต่น้ำมันเขาบ่เสมอแหละ
บ่ได้หนูมาติวันนี้
น้ำมันเขาบ่สม่ำเสมอ
บ่ได้หยอง
ไป 22ว่ะ
ต้องเบอร์ 22
ฮะ
โอ้ย
เบอร์22
จอดเที่ยวความยิงซะความยิงนะ
ถือกองมาโหลดเปียง
จอดใส่กองดิน
มันก็สตาร์ทสวิงได้อยู่เด้อล่ะนี่ แต่ว่าสตาร์ทสวิงออกได้อยู่เด้อแต่สูต้องเอารถเอาสูออกก่อนนะ
มันดับไปตั้งหลอกๆสองเทียสามเทีย
เมื่อวานแสดงว่าน้ำมันมันเหมือนขากันบ่มันเหมือน
บ่ดิ มันก็สตาร์ทติดอยู่ไหม
บ่คันมันเหมือนจนวูบมันสิเป็นจังซั่นล่ะยองมันดูดเอาสิ่งสกปรกออกมาจากก้นถัง
เนี่ย
อันนี้ก็ต้องเติมตลอดตัว
มันเริ่มเป็น มาแต่วัน
มันน้ำมันเหมือนแห้ง
งูมันเชียง ไปใส่
เริ่มเป็นมาแต่อยู่พุ่นแล้ว
มันวูบอ่ะ
อยู่ให้นั่น
เออมันโหลด
แต่ว่าท่านเป็นไร
มันโหลดนะ
แต่วันนี้หนักเลย เมื่อวานก็เปลี่ยนอยู่
นี่
เว้ย
มีบอกว่าเดี๋ยวเอาบอกมานำบ่
บ่ เวลามันเปลี่ยนบ่
มันเข้าได้บ่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวก็ใจเย็น
มันบ่ถือเบอร์ก็บ่เข้าเดะ
ขอแล้วไอ้เหี้ย เออ เออ
นั่นละ เอาใส่หน่อยอ่ะเนี่ยถ้าเบิ่งรถบาดนี่
เป็นลักษณะที่ว่า
อิหยังคือไส้หน่อย
ใส่หน่อยมันดักปลาเด้
ที่สันยากเลย
อ๋ออันดิกอันเป็นนั่นนะ
ใส่น้อยอยู่หนองใส่ใหญ่อยู่ห้วย
เป็นอันนั้นคือไส้อะนะ
เออมันดักถ้าเบิ่งมันสิมีปลาคอคือปลาหยัง
ปลาไหลอยู่ยอง
หนูเลย
มีแต่ปลากลางเหรอนี่
หนูแล่นออกเด้อ
มันเป็นลักษณะที่ว่า
มีบ่
คือบ่ดี
มีบ่
เห็นแล้ว
มีบ่เอามาเบิ่งนี่เอามาพี่
มันแม่นบ่
ยอง
ครับ
เอาขึ้นมาพี่
เดี๋ยวใจเย็นหมดก่อน
มึงอย่าไปเขยอยู่หั่นเอามาให้พี่น้องเบิ่งนำ
มันถือตัวบ่
ถือนั่นล่ะ
โอเค
มึงอย่าให้แหวนล้นเสียเด้อ มันล้นหรอผู้แหวนน่ะ
มีแหวนยางตัวเดียวเห็นบ่
เดี๋ยว ดูหม้อเอาเด้อ
ทางเทิงก็มีเด้ เอามานี่เอานอนมานี่
ตอนนี้แกเดี๋ยวมันหมุนเนี่ย
ไปเบิ่งผู้เดียวก็เป็น
มึงอยากเบิ่งผู้เดียวสิมึงเอามาให้พี่น้องเบิ่งนำนี่มาเร็วๆเอามานี่เอามานี่
เดี๋ยวหาแนวหมุนกัน
รถปูดไปเดี๋ยวมันก็ออกแล้ว
มันเป็นลักษณะที่ว่า
สเต็ปที่
มึงไปบอกหลอดแล้วเด้อเราเบิ่ง
80 แล้ว
สุคลิปเด้
ผู้ใด
ไม่ให้ไกล
นี่
เดี๋ยวมึงดู หมุนออก โอ้ท้องเหลืองตัวนี้
ต้องยัง
ไอ้โค้งแบนมา มันสิบ่มีจังไดตันหมอกอกอยู่มานี่
ไว้ เบิดคู่ หลายก็ถวยอยู่วัดฝนต้น
เอ้ย บักบ่มีไฟน้อยเอ้ย
คนน่ะ เต็มหมอกอก
อิหยัง
ขี้ฝุ่น
ใด
จนบ่มีหูน้ำมันที่เขาเพีย
มันเป็นจั่งใด
นี่ดิมันเป็นเมือกดำๆเห็นบ่เนี่ย จนบ่มีหูน้ำ
แง่ออกติบัดนี้
เอาออกอันนี้ออกมาได้เลยนี่ จนบ่มีหูน้ำมันที่เขาเนาะ
มา
รถบักยองก็เป็นจังซี่ล่ะเลือดผมบ่แห้งนี่ไอ้เพิ่นน่ะบึบๆๆไปเปิดออกมาเบิ่งกลัวมันซุปเปอร์ไซหน่อยล่ะอยู่ในหั่นกลัวมัน
เป็น
ซ้ำกันกับเอาอัน
ลักษณะจัง
ใส่ไประบบพยายาม แม่
ตามเจ้าของมาก
ตันถึงตันมากๆเลยนี่
มีลมโป
ปากนะเป้าออกคือเก่านั่น
เย้
เป่ามาแห้งคือดูดเอา
เขาให้ดูดดิ
ดูดเอา
อย่าได้เบิ่งนี่นะบอกซื้อบ่ใจอ่ะ
มันเริ่มมีปากมีเสียงอยู่กองดูเลยดิมึงด้า
มันสูนไปแห้งแล้วมันแดกอยู่นี่ยังมือ
เฮ็ดแต่พยายาม
ไอ้ก็เฮ็ดให้เบิ่งอยู่นี่ว่าคันมันมีปัญหาก็ให้เบิ่งเอาเตะทำสะอาดตัวนี้ออก
บ่รู้ว่ามันอัน
อยู่ในหูน็อตนี่มันก็มีอยู่
นั่นเนาะ ใช่อะ
บัดนี้คันเอาตัวนี้มาเฮ็ดแล้วมันสิแยกน้ำมันขึ้นเลยบัดนี้ มันเป็นคือรถบักยองอันเพราะตั้งแต่มัน
ก็ว่าที่แกอยู่นี่บ่รู้จักจะว่าอยู่หม้องใดอันนี้ได้
ขี่มามันว่าน้ำมันมันหมดจากกองมันก็บูบพอน้ำมันมันปั๊มมาเต็มกองมันก็ไปได้
แต่แม่นแม่นคือกันแหละ
อันนี้คือกัน
อันนี้ก็เตรียมกวางก็ติด
แม่นแม่น
พอแต่เต็มกองก็เร่งขึ้นคือยังไงมามั้งหั่นนี่
ติดพอแต่นั้นน่ะ
บัดพอแต่น้ำมันเริ่มลดลงจากกองก็วูบมันสูบน้ำมันขึ้นมาบ่ทัน
เปิดอัน แล้วเพราะว่าบ่เป็นถังมันตันสิบ่โดนจอง
บอกว่าเป็นไส้นี่แหละ คันเอาไส้นี่มาเฮ็ดนี่ตัวนี้นี่ หินเลยตัวนี้
อิหยังล่ะ
ใส่ยองเอาขึ้นมาให้เบิ่งก็ดู
มันไปตกในดินทราย
กูย่านตะแหวนล่ะอย่างเดียวเดี๋ยวนี้
หยาก็เก่าอยู่
ไอ้ย่านตะแหวนอย่างเดียวเดี๋ยวนี้
อิหยังนี่เธอนี่ล็อกไว้ติบ่ให้คนเอาน้ำมันออกติ
บ่
บักยองมันเป่าหัวถังนั่นดินี่ มันนึกว่าน้ำมันเหมือนคือมอไซค์
ไหลลงมาเลย ไหลลงมาเปิดรอดฝาถังออก
ยังก็ไม่เห็นยังก็
เปิดฝาถังออกให้ลมมันออกทางนั้น
เบิดคำสิเฮ็ดเนาะ ยังเฮ็ดเป๊กเลยเนาะ
มึงอย่าไปบอกผู้อื่นได้หยองมันอยากอายคนว่าสิมาจากสำนักไอ้
เหมือนแนวที่เฮ็ดไหล
โอ้เป็นหัว
เป่าถังมันบ่แม่นมอเตอร์ไซค์ดินี่
บ่ได้เป่าเปิดออกซื่อๆ
อ๋อเพิ่นว่าเปิดให้ลมมันออก
บ้า ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นายแพทย์
โอ้เบิดไป
หม่อมเหลืองคุณหญิงคุณชายหยอง
สามอันกับ30สเต็ปแม่มื้อนี้แม่
บักศาสตราจารย์หม่อมหลวงคุณหญิงคุณชายหยอง
ติด ทุกสเต็ปเลยยองติดทุกสเต็ปแต่ก็ดับทุกสเต็ป ใครอยู่มันตักได้เที่ยวหนึงอยู่
เอามาเอาใส่บัดนี้เอามาเบิ่งก็ดู
เอามามันได้แล้วล่ะ
มึงไปปูดอยู่หามึงคือบ่มาให้เบิ่ง
ไปทำตาเป่าสิรูดมือเบิดล้วน
ทำท่าเป่านั่นแหล้ว เอามาเบิ่งดิว่ามันมีขี้ดินบ่ขี้ดินมึง
มันบ่ออก
เว้ย สะอาดแล้วนี่
มา น็อตอยู่ไสวะ
นอนน้ำตีสะอาดแล้ว สะอาดแล้วเตะนอนมาเตะ
เกิดขึ้นบ่
แหวนน่ะมึงจะเบิ่งแหวนอีกตัวหนึ่งมันสิเสียเด้อทั้งเทิงอ่ะ
เพิ่ง
แหวนที่มันอยู่ทั้งเทิงอ่ะมันมีแหวนล่างกับแหวนเทิงเด้ เอาขันเห็นเอาไขควงหมุนขึ้นก็ได้เซ็กเกิล
โอ้ ลืมเข้า
มึงนี่ เดี๋ยวมันก็หลุดเข้าไปทางใน หมุนขึ้นก็ มึงเห็นมันไม่ต่อยอยู่ทางโน้นนี่เด่นเราเห็นงานอยู่นี่
จ่าแต่ละเทื่อเด็กหน่อยตื่นให้
เอาไปไว้มันก็ไม่ได้ใส่
ยังติ มึงอย่าให้กูงี้เลยติ
บักยองเนี่ย
ไม่ได้การเจอ
เวลาซ่อมรถแล้วเนี่ยคุณแจนี่เอารถออกไปเล่นแล้วคุณแจว่างอยู่น้ำขางรถนี่เต็มเอเล่เลย
เอออย่าว่ามันหลายออกซื่อ
เขาถามมายอง มึงเก็บแนวขันกองไปดีป่ะดีครับไอ้ เพราะเขาให้ไปหามึงเก็บไปซะยองสงสัยผมเก็บดีเกินไปนะ ไม่เห็นเลย ตายตายตายกู
ยังยอม
โอ้ย
นี่ผู้ใดมา อย่าจาดมันแบบมันแทงตื่นอยู่มันสิแล่นลงไหหน้าเหรอ ผู้ใดจาดมันมาหาไอ้โจติ
เจ๊
โจ
เว้ยจ้อย
ว้า ว้า
ยืมไฟสายเนี่ย
แหวนบ่เห็นค่ะ
โอ้ใส่เพียงละ
บ่ติที่เงี้ยงเบิ่งมันข้างจังซี่เลย
มึง มันติดอยู่อันเทิงๆบ่เบิ่งดีๆ
เงี้ยงนั่นติ
เห็นบ่
ขาวๆนั่นติ
เห็นบ่
มันบ่ข้างหรือ
แม่นบ่ไอ้เจ้ เห็นบ่
มัน
มันข้างอยู่ไหน
บ่แม่นมันบางทีมันติดอยู่กับอันตัวเทิงๆติมันบ่ได้หลุดลงไปก็มีเด้ อยู่สายมีบ่อยู่สาย ที่เบิ่งดูติ
ฮะ แม่น มีบ่
หลุดบ่
นี่จะอันนี้ยางนี่ลูกยางนี่ด้วย
นั่นล่ะก็ถึงแล้วนั่นล่ะบักเต้บายถึงแล้วนั่นเอาใส่
มันอยู่ทั้งเทิงเลย
ฮะ
ตัวนี้อยู่ทั้งเทิงเลย
ก็อยู่ตัวล่างก็น้ำบักยองกันดิ
เดี๋ยวเอา
เออเฮ้ยมันจาดกันไหล
ซื้อเทียจังได๋อีกเอาตัวนึงก็อยู่น้ำบักยองกันดิ
เอา
มึงอย่าไปใส่ซ้อนกันเด้อตัวนึงอยู่ล่างตัวนึงอยู่เทิงเด้อ
ใส่หูน่ะ
โอ้ย
มันหูอื่นคือนั่นติเด้
เทบักต้นออกมาไป
โอ้จะฟ้าวเอาแหวนใส่ก่อนสิ
เอ้ยยะโอ้ยจุ๊บใส่กันไหม
โทรแล้วไอ้บอกว่าให้เอารถออกมาสิไปเอา เทรลเลอร์ออกมาไปเอานั่น
รถไถลงเลยบัดนี้
ฮะ
รถไถ
เอามาลงบ่อพี่แล้ว
ราคาดีว่า
จำจัน
ไปแล้ว
จังไดก็ต้องไปเอาเทรลเลอร์มาลงไว้นี่ซะก่อน เขาจังไปยกนั่นขึ้น ไปยกกระบะดำขึ้น เอาบัดนี้
เดี๋ยวเฝ้าใจเย็นขั้นเย็น
ใจเย็นมาแต่บ่าย 3เนาะ
เป็นน้ำหยัง
พี่เต้เต้เปิดตัวแยกเต้
ไป
มันเป็นน้ำใส่หน่อยมันตัน เออพอยางสิแตกเดี๋ยวเพิ่งให้มันซึมมันจะค่อยไปขันเขาอีก
วะ
เดี๋ยว
นี่หยัง
เรื่อย เออยักไป
มันเป็นหยังน้ำมันขึ้นดิ
ปล่อยได้ตาอยู่ทั้ง
ปิดปิดปิดจังหน่อย
เดี๋ยวพูดตาจะถอด
เออ
เพิ่นนั่น
อีกหน่อย
เพิ่นเปิดนี่ไว้แล้วเพิ่นปิด
บอนปิดเข้าไปแก็บๆจังหน่อยเต้
โป่งว่าที่ตาเจ้าของ
ปิดเข้าไปเออน่ะแยกเลยป่ะเนี่ย
ขึ้นดีไปเลย
เออแยกเลย
เป็นดีอยู่
อยู่คือเก่า
ไอ้ฉันมันตัวเตะ
แยกอีกแยกอีกให้มันเต็ม
น้ำมัน
ตักดินเนี่ยบ่ต่ำก็หาเที่ยวดิ
ตัวสีแยกเบิดก็ไม่เบิดลิตรหนึงแล้วติ
บ่เป็นหยังไปเลย
ตั้งหัวมัน
น้ำมันมื้อนี้ขึ้นได้25 บาทพุ่น
วันอื่นวันนี้5 บาท
ไปเลย นี่แต่อากาศล้วนๆเลยนี่
พักกันแยกจนหัวโค้งเหรอ
อยากได้สตาร์ทติดแล้วมัน
เห็นว่าแยกปุ๊บน้ำมันแล่นขึ้นเบิ่งลงๆเลยนี่ เห็นบ่ที่เต็มแล้ว
แน่นไปเต้
เต็มแล้ว
อ้าวมัน
เตี้ยงกันแน่นอยู่แต่ว่ามันสตาร์ทติดแล้วมันก็เหมือนที่
อันนี้ก็ต้องไล่ละอากาศออกบอกโดนแล้วซะสิมันแต่บ่แม่นว่ามันสิได้เลยดอกเทื่อแรง เอายองสตาร์ท
แยกแต่ใบสาม
นี่ออกจากอันนี้ถอดท่อไอเสียมันควนหลายเบิ่ง
อย่าโทษสามผู้ใดอย่าโทษสามผู้
เอาสตาร์ทปกติก็แยกไปเลย แยกไป แยกไปอีก
คันเร่งผู้หนึงเหยียบ
แยก
ถึงขั้นเร่งบ่
ไอ้ตอบย้ำเลยอยู่
น้ำมัน แยกไม่ยองจานไม่ยอง แยกเลย
สูตรนี่แหละยังมือ
ดับ
16 16 8นี่
มาใส่ฮอดสูตรคูณก็บ่แล้วเดะนี่
มันบ่แม่นเกี่ยวกับหัวฉีดหรอกเพราะว่าหัวฉีดมันต้องสตาร์ทยากอันนี้สตาร์ทติดง่าย ก็มีแต่ระบบน้ำมันอย่างเดียว
บ่ได้ใส่ไดเกียว4G ติ
พวกน่ะอากาศไหม เออเป็นสั่นวะ
เป็นแล้วไอ้ยังว่ามันได้มันหัวแต่นี่
ตัวแยกห่างบ่วะ
นี่แมนแมนด้วย แมนครับ
ตัวไต้
ตัวแยก
เดี๋ยวอีกเทื่อนึงบางหันน้ำมันมันขาดสายอีกเทื่อนึง น้ำมันขึ้นอีกเทื่อนึงได้เลย
ผมยาวข่อยมาข่อยแยกถึงแต่ใบสามหยดหอด
แม่นแล้วมันแยกบ่มีจุดหมายเนาะ
เตรียมตาเตรียมเสียอยู่ดิ
แล้วอย่าง วันนั้นจะเคลียร์สิ
ขึ้นมาอยู่แต่ว่าแต่ตาเราก็หายไป
เนี่ย มาแล้วเนี่ยมีแต่อากาศล้วนๆ
มันเข่าหัวแยกมันอากาศมันเข่าหัวแยกบ่าย
เดี๋ยวนี้สายน้ำมันมันไปหอดพุ่นนี่พุ่นน่ะไปหอดกองทางล่างพุ่นมันวนไปไกล น้ำมันมันวนไปไกล ถ้ามันมีแต่กองตัวนี้มันไม่ใช่ปัญหาดิมันไปหอดน้ำหมอน้ำพุ่นน่ะมันมีกองดักน้ำอยู่พุ่น เดี๋ยวนี้เขาไล่น้ำมันออกบ่หมดเดี๋ยวนี้ไล่อากาศออกบ่หมด
อากาศ
คล้ายๆตัวแยกพังเลยนี่
แม่นอยู่ครับ ผมมาโรงเรียนก็แยกจนมาเอื้อน
ขึ้นมาคือกันนี่แหละเนาะ
แม่นครับ
ขึ้นมาติดเราเหมือนกัน
ติดคือเก่าเลยแบบรูปคือเก่า
ดับลงนี่ต้อง
น้ำมันก็ขึ้นมาเตรียมกองเถอะวะ เรียกว่ากองโซล่าตัวนี้มีแต่น้ำมันมีแต่น้ำ
เปลี่ยนต้องเปลี่ยนกล่องใหม่
แมน เอายอง เอาเตียยัก เออเอา
เงา
เป็นหยังล่ะ
นี่แหละบักกองโซล่าลูกนี้ละมั้ง ปั๊มแยกตัวล่างล็อกไว้ดีไป
ดี
ฮะ ของก็ล็อกดิ เอาแยกไหม
ไปเที่ยวย่องมาดิ
เอามันหันมันล็อกบ่ดีเนาะเอา
สูบปกติ
มันล็อกตัวแยกรางบ่ดี
อยู่กันเลย
เอา เปิดไฟหน้าแมคโครดูบอกมันเปิดไฟหน้าแมคโคร แม่นี่เลยเจ๊มันล็อกตัวนั้นพอดี เอาลองทำงานมึง ลองทำงานมึง ได้อยู่ ได้เลยเหรอ จับไปดีจับไปดี งานเลยเจ๊มันล็อกตัวนั้นพอดี มันก็ล็อกตัวใต้งานมันก็ล็อกตัวใต้ พอแล้วพอแล้วเก็บรถเลย ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว เก็บรถเลย มันล็อกตัวใต้มันวางยาจากของออกมาเนี่ย
ผู้ใด
บักยองบักยองแล้ว จำไว้ไปในบักยอง วางยาจากของบักโดน
มันปิดบ่สนิทอ่ะ
เออมันปิดพอสนิทแล้วอากาศมันก็เข้าได้ตัว มึงวางยาจากของบักไม้นี่ มึงไล่อย่างนี้ก็มึงเงินสอบเขาไม่ได้หรอก มึงปิดตัวแยกรางบ่สนิทอ่ะ
น้ำมันเบิด
ขอตัวล้างด้วยน้อง
มันแยกตัวรางอยู่แต่มันบ่หมุนจนสุดเด้มันเลยอากาศมันเลยเข้าไปผสม แต่เพราะว่าอะไรอากาศมันก็บ่เหมือนเดียวอ่ะ
เก็บรถเล็ด
เก็บรถเลย
เอาน็อตใส่ที่เขาได้ล่ะ เออตั้งท่านี่ล่ะเอาหมุนมาอีกหมุนมาอีก
อะไร
พอ
ก็บ่ดับเลยได้หยอง
ตั้งรถเลยเก็บรถเลย เส้นหมอยบางคนเขาบ่
<laughs>
ปิดไฟรถเลย
ตั้งแต่บ่าย 3ฮอดตี 5แยกอยู่นี่ก็บ่แล้วจักเที่ยแล้ว
หยิบตัวรางบ่แน่นติ
มันแยกบัดใดมันก็มีอากาศแปดแปดออกมาเพราะตั้งแต่หมุนตัวรางเขาเนาะเตะตึงมือโคโล
โอ้ไว้อยู่เสีย
<laughs> ว่าแล้วตัว
งดกินข้าวหนึ่งวัน
กินหนูหนึ่งวันตัว
มึงกินหนูเหรอสมองมึงเป็นสีแต่ยองมึงจะกินเรื่อยยอง หมา โอเคครับแก้ปัญหา
โอเคค่ะพี่น้อง ก็ได้รู้เหตุการณ์กันแล้วนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง วันนี้ก็นี่แหละค่ะ ก็จะไปเอารถ แมคโคร ไปเอามาด้วยแหละ รถแมคโครเจ้านิโม่ เอาไปซ่อมอยู่ค่ะ ก็จะได้เอากลับแล้ว วันนี้ก็น่าจะดึก ดึกพอสมควรนะคะ คลิปนี้ก็ น่าจะ ประมาณ เกือบ30นาทีกันเลยทีเดียวนะคะ พี่น้อง มันก็จะนานนิดหน่อยนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ